ทะเลาะกันเด้อพวกเธอเด้อ รดน้ำต้นไม้กันพี่น้องเอ้ย ดื่มกาแฟไปนำ รดน้ำต้นไม้ไปนำ พี่หญิงสิบ่ใส่น้ำแห้งเด้อค่ะในการรดเขาเนี่ย สิใส่เบาๆแบบนี้ละจ้ะ แล้วก็สิพยายามบ่รดให้ถูกดอกเขาเด้อพี่น้อง วิธี เนี่ยค่ะจะบ่รดให้ถูกดอกนะคะ เพราะว่ากลัวดอกเขาช้ำ แล้วก็ การให้น้ำกุหลาบเด้อพี่น้องบ่แม่นให้จนเปียกโชกเด้อค่ะ ให้น้ำเขาประมาณ อ่าสองวันครั้งเด้อที่พี่อิงเฮ็ดเนี่ยค่ะสองวันครั้ง เนี่ยโอ้หอมไปน้อง โอ้ยชื่นใจชื่นใจ ใครจะมีความสุขเท่ายายเนาะนี่เนาะ ยามมื้อเช้าแต่เช้า เว้าไปกับดอกไม้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยยายนะ เว้าไปนำเขาเนี่ย งามงามเสร็จแล้วยายก็จะต้องมาตัด ตัดดอกที่มันบานโดนๆออกก่อนเด้อมื้อนี้เด้อ ขยับมาอันอันนี้นะ อืม อืมอันนี้น้ำ อืม งามงามงามค่ะ งามงามหอมหอม โอ้อันนี้ก็เดี๋ยวสิได้ตัดอีกแล้วเด้อเนี่ยพี่น้อง บัชบา บัชบาปีนี้งามงาม อีหลาบัชบา งามงามเนาะสูโอ้ย งามนี่ ไปต่อมุมคุณบัดนี้พี่น้อง แต่ละมื้อของยายก็อยู่จั่งซี้ล่ะเด้อเนี่ย ยายก็ได้รดน้ำต้นหมอกต้นไม้ อืมต้นไม้แต่ละต้นของยายพี่น้องเอ้ยออกงามแล้วอย่างงาม เดี๋ยวมาเบิ่ง เบิ่งอัน อันนี้ของยายเด้อ อัน ย่างไปนำยายเด้อพี่น้อง โอ้ งามคัก พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องโอ้ย <laughs> เตะขากล้อง โอ้ยเนาะ มือกล้องก็ได้ เบิ่งบัดเนี่ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่ของยาย อืมยายซูมให้เบิ่งใกล้ๆก่อนเด้อ นี่จ้ะ นี่ เห็นบ่งามงามพี่น้องเอ้ยจัสมีนาต้นนี้หนึ่งปีนะคะ เนี่ยปลูกหนึ่งปี นี่ดอกเขาเนี่ยเป็นพุ่มเป็นพวงจัสมีนา เอามาเฮ็ดงานนำกับยายอิงก่อนได้พี่น้องอันมื้อนี้ ยายอิงสิเฮ็ด <laughs> รดน้ำต้นไม้ก่อนแต่เช้าจ้าเดี๋ยวยายอิงก็สิขึ้นไป เฮ็ดอันอื่นก่อนอยู่เทิงบ้าน พี่น้องเอ้ยหญ้าปุ่นมองไปปุ่นกระดอกไม้ มองไปทางนี้กระดอกไม้ มองไปทางทางนี้กระดอกไม้มองไปทางปุ่นกระคาเนชั่น ต้นแดงๆบะจ้อไปแจ้ปุ่นกระแดงเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละงานของยายแต่ละมื้อแต่ละเว้น พากันเฮ็ดหยังล่ะลูก เล่นบอลเหรอคะ พากันเล่นบอล หอม หอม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  โอ้ยหอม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  เช้ากิน กินกาแฟแล้วก็จั่งซี้ล่ะยายอะรดน้ำต้นไม้ก่อน แล้วยายจั่งสิไปเฮ็ดอันอื่น สังเกตว่ายายสิบ่พยายามรดให้มันถูกอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ รดให้มันถูกดอกเด้อค่ะเด้อ จะพยายามบ่ให้มันถูกดอกเขา เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้ทำมันขอบมันอีกแล้วเนี่ย เอาหุ่นเอาหยังให้มันอีกพี่น้อง <laughs> งานยายหญิง งานของยาย งานของยาย ทุกวันทุกวัน สร้างความสุขให้เจ้าของพี่น้อง แล้วก็ส่งความสุขไปให้เพื่อนๆนำเด้อจ้าเด้อ ส่งความสุขให้เพื่อนนำ อู้ย อัน อันนี้แตกยอดมาอีกสามยอด สามยอดใหญ่ๆเลย สามกิ่งใหญ่ๆเลย โอ้ สี่กิ่งคุณวะเนี่ย อ๋อ นี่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 เขาแตก แตกมาให้อีกสี่กิ่ง โอ้ย สวยสวยสวย ขอบคุณมากค่ะลูกค้า อืม สุดยอด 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 ใส่เบิ้งต้นอันนี้มันขึ้นบ่ ปีนี้บ่ได้ ปีนี้ก็จะได้ลิลลี่อยู่ ลิลลี่ก็จะได้อยู่ เอาผู้ใดอาบน้ำเนาะบัดนี้เนาะ เอาเดี๋ยวอันนั้นไว้ก่อน เอาจังสั้นละจ้ะพี่น้อง สมความสวยความงามนำกันเนาะ ยายอิงบ่มีอีหยังดอกค่ะ มีแต่ดอกไม้ มีแต่งานอยู่ในสวนนี่ล่ะมาฝาก สำหรับคลิปนี้ยายอิงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า